Pet Fair Southeast Asia 2025 ครั้งที่ 4 ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ไบเทค กรุงเทพฯ โดยได้รวบรวมผู้แสดงสินค้ากว่า 450 บริษัท จาก 33 ประเทศ รวมถึง 10 พาวิลเลียนระดับชาติ เพื่อขับเคลื่อนนวัตกรรมและความร่วมมือในอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงแห่งเอเชีย โดยมีผู้นำจากกระทรวงอุตสาหกรรม และ TCEB เข้าร่วมพิธีเปิด พร้อมเน้นย้ำถึงมูลค่าตลาดสัตว์เลี้ยงไทยที่คาดการณ์ไว้ที่ 92,000 ล้านบาทในปี 2568
ค่ะก็งาน Pet Fair Southeast Asia นะคะ เป็นงานมหกรรมจัดงานแสดงสินค้าที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เราก็จัดงานมาแล้วเป็นปีที่ 4 ค่ะ ก็งานของเราก็คือจะเน้นสินค้าตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเกี่ยวกับสินค้าสัตว์เลี้ยงทั้งหมด เริ่มตั้งแต่พวก ingredient วัตถุดิบในการผลิต แล้วก็ไปจนถึงตัวผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกนำเข้าให้กับตลาดสินค้าสัตว์เลี้ยงค่ะ ค่ะ ครั้งที่ 4 ในครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้เพิ่ม pavilion จากหลาย ๆ ประเทศที่มาเข้าร่วมงานของเราในปีนี้นะคะ ก็เนื่องจากว่างานเราเป็นงานนานาชาติ เราก็ต้องการเห็นสินค้าจากหลาย ๆ ประเทศ ซึ่งตอนนี้เรามี pavilion ทั้งหมด 12 pavilion ค่ะ ก็มีจากอเมริกา จากแคนาดา ไต้หวัน จีน ญี่ปุ่น เกาหลี แล้วก็อื่น ๆ อีกมากมายค่ะ ก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ มีความหลากหลายจากหลาย ๆ ชาติมาก รวมกันก็ประมาณ 35 ประเทศค่ะ ค่ะ ก็ต้องบอกว่ามีความตื่นตัวกันมากค่ะว่าตลาดสัตว์เลี้ยงตอนนี้เป็นตลาดที่บูมมาก ๆ โดยเฉพาะหลังโควิดที่จบมาเนี่ยคนทั่วไปอะค่ะก็เริ่มหันมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมากขึ้น การใช้ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงน้องๆทั้งหลายอะค่ะก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมากๆตอนนี้ก็มีตัวเลือกในตลาดมากขึ้น ดังนั้นผู้ประกอบการธุรกิจต่างๆเนี่ยค่ะเขาก็ต้องเข้ามาแข่งขันกันเยอะ ดังนั้นการที่จัดงาน Pet Fair Southeast Asia ก็เป็นโอกาสเปิดให้กับทางธุรกิจต่างๆ ได้เข้ามาโฆษณาแล้วก็หาโอกาสใหม่ ๆ ในตลาดค่ะ ก็ทิศทางก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับ 2 ของโลกแล้วที่ส่งออกสินค้าอาหารสัตว์มากที่สุดในโลก เรารองจากแค่ประเทศเยอรมันนะคะ ตอนนี้ในประเทศไทยเองก็มีการสร้างแบรนด์ของตัวเองเพิ่มขึ้นมากมาย มีการส่งออกไปในประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้น ตอนนี้ก็มีถึงขั้นส่งออกไปถึงยุโรปอเมริกาด้วยเช่นกัน ดังนั้นก็ต้องบอกว่า ตลาดของเราแข็งแรงมากค่ะ ใช่ค่ะ ก็ประเทศไทยก็คือจุดเด่นของเราเลยก็คือจะเป็นอาหารสัตว์ ซึ่งโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ จะเป็นพวกอาหารแมวก็จะมาเยอะมาก การเลี้ยงแมวเยอะขึ้นเพราะว่าคนในกรุงเทพส่วนใหญ่ก็อยู่ในคอนโดเลี้ยงน้องน้องแมวก็จะเลี้ยงสะดวกมากกว่า ดังนั้นพวกอาหารแมวเลียหรือว่าอาหารที่เป็นอาหารเปียกก็ตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าสุดยอดของความฮิต ในตลาดเลยค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องบอกว่าการแข่งขันสูง แต่ว่าก็มีโอกาสเยอะมากเช่นกันค่ะ แล้วก็มีความคาดหวังว่าเนื่องจากว่างานเราเป็นงานเดียวที่เป็นงานระดับ B2B เนี่ยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็มีคาดว่าจะมีผู้เข้าชมมาจากประเทศเพื่อนบ้านเยอะนะคะ โดยเฉพาะมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย หรือฟิลิปปินส์ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของงานที่ไม่มีที่อื่นที่เราสู้เราได้นะคะแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่าย เอ้ยไม่ใช่เรื่องว่าจะมีธุรกิจเกิดขึ้นในงานมากขนาดไหนเนี่ย เราก็คิดว่าน่าจะในระดับร้อยล้านพันล้านเลยค่ะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าธุรกิจตอนนี้โตเร็วมากค่ะ ก็งานเริ่มขึ้นวันนี้ตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 31 ตุลาคมนะคะ งานเราเปิดเวลา 10 โมง แล้วก็เสร็จเวลา 5 โมงเย็น แต่ว่าวันสุดท้ายวันศุกร์ที่ 31 จะปิดงานตอนบ่าย 3 ค่ะ ค่ะ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้จาก Facebook หรือว่า Instagram ของงาน Pet Fair Southeast Asia ได้เลยค่ะ
Meta News ครบสดทุกข่าว